ก้าวสู่เดือนกันยามาสราชเกษียณ สิบสองแสงแห่งเทียนหมุนเปลี่ยนผัน นักการหนึ่งถึงวาระพ้นผูกพัน เส้นทางฝันจารึกไว้ในกมล รั้วม่วงขาวเคียงอยู่คู่เงาสัก แต่ครูจักพักกายคลายสับสน ศิษย์น้อมบูชาปูชนียบุคคล พระคุณล้นลิขิตศิษย์กราบกราน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นปีที่มีบุคลากรของโรงเรียนที่ต้องถึงวาระหมดหน้าที่เกษียณอายุราชการทั้งหมด สิบเอ็ด ท่าน และลาออกจากราชการ สอง ท่าน รวมเป็น สิบสาม ท่านดังนี้ รองผู้อำนวยการนิราพรตันพงศ์ รองผู้อำนวยการโรงเรียนกลุ่มบริหารทั่วไป วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียนนครสวรรค์ ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เกียรติประวัติและความภาคภูมิใจ ได้รับรางวัลหนึ่งแสนครูดี รางวัลผู้บังคับบัญชาลูกเสือดีเด่น รางวัลครูดีไม่มีอบายมุข และได้รับรางวัลผู้บริหารดีเด่นของสมาคมผู้บริหารโรงเรียน มัธยมศึกษาแห่งประเทศไทย ข้อคิดในการทำงาน ปฏิบัติหน้าที่ให้ดีที่สุด ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต บริหารงานทั่วไปใจเต็มเปี่ยม ฝีมือเยี่ยมเชิงประจักษ์วางรากฐาน ยึดคุณธรรมนำทางสร้างผลงาน รองผู้อำนวยการนิราพรตันพงศ์ ครูอุษาพงษ์ชัยสิทธิ์ ครูผู้สอนกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี และผู้ช่วยผู้อำนวยการกลุ่มบริหารสินทรัพย์และบุคคล วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ ดำรงตำแหน่งครูโรงเรียนนครสวรรค์ ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เกียรติประวัติและความภาคภูมิใจ ได้รับรางวัลหนึ่งแสนครูดี รางวัลครูดีเด่นระดับมัธยมศึกษาตอนต้น จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต สี่สิบสอง รางวัลครูผู้ฝึกสอนนักเรียนได้รับรางวัลในระดับภาคและระดับประเทศ ได้เข้าร่วมเป็นคณะทำงานและวิทยากรโครงการ Inspiring Science ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ข้อคิดในการทำงาน ทำวันนี้ให้ดีที่สุด ครูชีวะนามครูอุษาพงษ์ชัยสิทธิ์ เนรมิตงานใดได้ประสงค์ ผู้ช่วยงานงบประมาณอย่างซื่อตรง พร้อมธำรงความงดงามแห่งความดี ครูจุฑามาศแสงประทีปทอง ครูผู้สอนกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ วิทยาฐานะชำนาญการ ดำรงตำแหน่งครูโรงเรียนนครสวรรค์ ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด เกียรติประวัติและความภาคภูมิใจ ได้รับรางวัลหนึ่งแสนครูดี รางวัลครูแกนนำภาษาอังกฤษ รางวัลครูต้นแบบภาษาอังกฤษ ข้อคิดในการทำงาน ทำในสิ่งที่รัก รักในสิ่งที่ทำ ครูจุฑามาศแสงประทีปทอง ประพฤติตามครรลองครองศักดิ์ศรี สอนภาษาต่างประเทศ สามสิบเจ็ด ปี แสนสุขีศิษย์เชิดชูและบูชา ครูสุวรรณีคำจริง ครูผู้สอนกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ ดำรงตำแหน่งครูโรงเรียนนครสวรรค์ ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า เกียรติประวัติและความภาคภูมิใจ ภูมิใจที่ได้ประกอบอาชีพครู ข้อคิดในการทำงาน รู้หน้าที่มีวินัย รับผิดชอบ ครูสุวรรณีคำจริงหญิงคนเก่ง ศิษย์ยำเกรงสอนคณิตมิตรปรารถนา ดูแลศิษย์ได้เยี่ยมยอดตลอดมา สร้างคุณค่าสร้างชนผลเลื่องลือ ครูก้องดิษเจริญ ครูผู้สอนกลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษา วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ ดำรงตำแหน่งครูโรงเรียนนครสวรรค์ ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เกียรติประวัติและความภาคภูมิใจ ภูมิใจในความเป็นครู ข้อคิดในการทำงาน มุ่งมั่น อดทน ให้อภัย ครูพละศึกษา เรื่องกีฬาท่านโดดเด่น ปฏิบัติตามกฎเกณฑ์คนนับถือ บาสเกตบอลสอนฝึกดีด้วยฝีมือ นามท่านคือครูก้องดิษเจริญ ครูวรพันธ์ศรีเจริญวนกิจ ครูผู้สอนกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาและวัฒนธรรม วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ ดำรงตำแหน่งครูโรงเรียนนครสวรรค์ ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ เกียรติประวัติและความภาคภูมิใจ ได้รับรางวัลหนึ่งแสนครูดี รางวัลครูผู้ฝึกสอนนักเรียนแข่งขันทักษะโครงงานสังคมศึกษา ระดับประเทศ ข้อคิดในการทำงาน รับผิดชอบในหน้าที่และทำให้ดีที่สุด ครูวรพันธ์ศรีเจริญวนกิจ ไมตรีจิตมิตรยินยนชนสรรเสริญ สอนสังคมด้วยอุดมการณ์สานทางเดิน ศิษย์เจริญได้งดงามตามครรลอง ครูปัญญาจันรัก ครูผู้สอนกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ ดำรงตำแหน่งครูโรงเรียนนครสวรรค์ ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เกียรติประวัติและความภาคภูมิใจ ได้รับรางวัลหนึ่งแสนครูดี รางวัลครูผู้ฝึกสอนนักเรียนการแข่งขันดนตรีไทย ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับประเทศ ข้อคิดในการทำงาน ทำงานให้เต็มกำลังความสามารถ แล้วจะภูมิใจกับความสำเร็จ ครูปัญญาจันรัก นักดนตรี ฝีมือตีระนาดไทยไม่เป็นสอง ยอดแห่งครูบรรเลงเคร่งทำนอง ศิษย์แซ่ซ้องวันทาบูชาครู ครูอโนไทยสินธุรัตน์ ครูผู้สอนกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ วิทยาฐานะชำนาญการ ดำรงตำแหน่งครูโรงเรียนนครสวรรค์ ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เกียรติประวัติและความภาคภูมิใจ รางวัลครูผู้ฝึกสอนนักเรียนแข่งขันละครสั้นภาษาอังกฤษ รางวัลรองชนะเลิศระดับประเทศ ข้อคิดในการทำงาน ซื่อสัตย์ มีวินัย รับผิดชอบ ครูอโนไทยสินธุรัตน์จัดสรรสาร หัวหน้าห้องธนาคารงานสวยหรู สอนอังกฤษมิตรรักใคร่ศิษย์เชิดชู สมคุณค่าความเป็นครูผู้การุณ ครูกุศลกันด้วง ครูผู้สอนกลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ วิทยาฐานะชำนาญการ ดำรงตำแหน่งครูโรงเรียนนครสวรรค์ ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เกียรติประวัติและความภาคภูมิใจ ได้รับรางวัลหนึ่งแสนครูดี ข้อคิดในการทำงาน แบบอย่างที่ดีมีค่ากว่าคำสอน ครูกุศลกันด้วงผู้สร้างสรรค์ สารพันงานฝีมือคอยเกื้อหนุน ปั้นประดิษฐ์ศิษย์ก้าวไกลได้แทนคุณ ขอผลบุญช่วยเกื้อหนุนคุณความดี ครูอัญชันเรียนมงคล ครูผู้สอนกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ ดำรงตำแหน่งครูโรงเรียนนครสวรรค์ ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ เกียรติประวัติและความภาคภูมิใจ ได้รับรางวัลครุสดุดี รางวัลครูต้นแบบวิชาคณิตศาสตร์ รางวัลศิลปินดีเด่นสาขาวรรณศิลป์ และรางวัลครูผู้ใช้ภาษาไทยดีเด่น ข้อคิดในการทำงาน หมากรุกจะเดินยังต้องคิด หมากชีวิตจะเดินโดยไม่คิดได้อย่างไร สอนคณิตยากเป็นง่ายไม่แปรผัน ครูอัญชันเรียนมงคลสมศักดิ์ศรี สั่งสอนศิษย์ด้วยเมตตาและปราณี เพียงพวกพ้องเอื้อนวจีปันน้ำใจ ครูรัชนีบุญค้ำ ครูผู้สอนกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ วิทยาฐานะชำนาญการ ดำรงตำแหน่งครูโรงเรียนนครสวรรค์ ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก เกียรติประวัติและความภาคภูมิใจ ครูผู้ฝึกซ้อมนักเรียนเข้าร่วมแข่งขันตอบปัญหา รายการเด็กไทยดรีมทีม ได้รับรางวัลรองชนะเลิศ ข้อคิดในการทำงาน ปฏิบัติหน้าที่ให้ดีที่สุด ครูรัชนีบุญค้ำงามสง่า สอนภาษาต่างประเทศเหตุสงสัย ต้องอำลาก่อนเกษียณยากเปลี่ยนใจ สิ่งฝากไว้คือคุณค่าคำว่าครู ครูสุชาติอิ่มอยู่ ครูผู้สอนกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ วิทยาฐานะชำนาญการ ดำรงตำแหน่งครูโรงเรียนนครสวรรค์ ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เกียรติประวัติและความภาคภูมิใจ คือการได้ทำหน้าที่ครู ข้อคิดในการทำงาน ครูที่ดีคือครูที่ทำหน้าที่มากกว่าคำว่าครู ครูอีกท่านขออำลาล่วงหน้าก่อน นามขจรครูสุชาติอิ่มอยู่ คณิตศาสตร์ปรารถนาให้ศิษย์รู้ ไม่อาจอยู่คอยอบรมบ่มวิทยา นายนพรัตน์วีลิศ สังกัดลูกจ้างประจำ ช่างไฟฟ้าระดับสี่ ปณิธานทำวันนี้ให้ดีที่สุด นายนพรัตน์วีลิศคิดสรรสร้าง ปฏิบัติงานลูกจ้างจิตอาสา งานถนัดงานช่างไม้ช่างไฟฟ้า จำต้องลาครบกำหนดกฎแห่งวัย สิบสาม ท่านมาพร้อมหน้าฝ่าวิกฤต สถานการณ์โควิดคิดแก้ไข อนาคตยากรู้เป็นเช่นใด แต่แสงเทียนขอทอไฟไปนิรันดร์ ขออำนาจคุณพระพุทธศรีมิ่งเมือง นามลือเรื่องอาจารย์โชติโปรดห่มขวัญ ให้ทุกท่านไร้โรคโชคอนันต์ ทุกคืนวันบุญรักษาผาสุขเทิน